ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวันที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลย
ไหว้พระสังฆจายองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขอเงินทองโชคลาภเมตตามหานิยม และเยี่ยมชมวิหารศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำ ตกค่ำนั่งเรือชมหิ่งห้อยที่แม่น้ำท่าว้า สวัสดีค่ะพบกับรายการเรไรให้โชคอีกเหมือนเคยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่สุพรรณบุรีที่นี่คือวัดสังกระจายเถรนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะและใครนะคะตอนนี้บอกเลยว่าอาจจะมีแบบคิดในใจว่าช่วงนี้ทำไมเรไรมาสุพรรณบุรีบ่อยนะคะบอกเลยว่าสุพรรณบุรีเนี่ยวัดแบบสวยๆแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆเลยอยากเอามาเสิร์ฟให้กับแฟนๆรายการนะคะให้ได้ รับชมกันบ่อยๆในช่วงนี้นะคะและตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสังกระจายเถรค่ะ ซึ่งวัดสังกระจายเถรแห่งนี้นะคะเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายค่ะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะและวัดนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่เลยค่ะเดินทางสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเดินทางแบบเช้าเย็นกลับก็สามารถมาได้เลยค่ะวัดที่นี่ชาวบ้านเล่าว่าเก่าแก่มากๆมีตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2441 โดยมีชาวจีนนะคะที่ขุดพบองค์พระสังกัจจายที่คุ้งน้ำวังใกล้กับบริเวณวัดค่ะจึงเป็นที่มาของชื่อวัดสังกัจจายเถรนั่นเองค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีวิหารที่มีพระพุทธนฤมิตรหรือหลวงพ่อดำอยู่ใกล้ๆกันอีกด้วยนะคะซึ่งหลวงพ่อดำเนี่ยได้รับการเล่าขานกันว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากส่วนตัววิหารนะคะของหลวงพ่อดำนะคะที่นี่จะมีลวดลายเป็นปูนปั้นนะคะทาด้วยสีทองสลับเงินค่อนข้างละเอียดมากๆเลยค่ะบริเวณนี้นะคะที่เลไลยืนอยู่นะคะคือวิหารที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำนั่นเองนะคะที่ชาวบ้านแถวนี้พากันเลื่อมใสเป็นอย่างมากเพราะร่ำลือกันว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะสามารถกราบไหว้ขอพรกันได้ทุกเรื่องเลยนะคะซึ่งวิหารนี้ก็เดินมาจากพระสังกัจจายไม่ไกลนะคะอยู่ใกล้ๆกันเลยนอกจากในวิหารจะมีหลวงพ่อดำแล้วก็ยังมีรอยพระพุทธบาทให้ทุกท่านได้มากราบไหว้เยี่ยมชมกันด้วยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเลไลอยู่ที่หน้าพระสังกัจจายองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะเป็นยังไงคะด้านหลังเลไลสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะองค์พระสังกัจจายค่ะองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะคะมีขนาดหน้าตักกว้าง9เมตร9นิ้วนะคะมีความสูงอยู่ที่10เมตร9นิ้วค่ะตั้งแต่งานเป็นเอกลักษณ์ของวัดเลยค่ะผู้คนที่มากราบไหว้ขอพรกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภเงินทองนี่คือที่สุดเลยนะคะและเรื่องหน้าที่การงานและตรงนี้ค่ะบริเวณนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นนักเสี่ยงโชคนะคะพอถึงใกล้วันแล้วเขาก็จะมารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้นะคะเพื่อมาขอพรขอโชคลาภกันนะคะเพราะว่าเขาเชื่อว่าการมากราบไหว้ขอพรพระสังกัจจายเนี่ย เขาอุดมไปด้วยความสุขโชคลาภแล้วก็ความที่มีเมตตามหานิยมนะคะจะส่งผลทั้งโชคลาภเงินทองให้ไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายนั่นเองนะคะก็พระสังฆจายเนี่ยเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งอันนี้เลไลก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะว่าท่านเป็นพระอรหันต์ที่อยู่ใน พระพุทธศาสนาที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 80 องค์นั่นเองก็คือเป็นหนึ่งใน 80 องค์นะคะที่บันดาลโชคลาภเงินทองนะคะเมตตามหานิยมให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระสังกัจจายนี่คือดีที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เลไลจะเป็นตัวแทนแล้วกันค่ะพาทุกคนมาขอพรพระสังกัจจายกันค่ะ
ดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละมันจะเฮงไม่ต้องกุมต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏตัวเลขนี้คงมาชัวร์ๆนะซิกเซนบอกว่าไม่ได้มัวงวดนี้ของแท้ทุกตัวไม่เคยจะกลัวคนมันจะปัง อาจดวงคนละมันจะปังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่
และช่วงนี้ค่ะอีกเช่นเคยนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามทุกๆคลิปนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงทริคดีๆกับเรไลนั่นเองค่ะวันนี้เรไลพามาถึงวัดสังฆจายเถรทั้งทีนะคะได้มากราบไหว้ขอพรพระสังฆจายในช่วงต้นรายการกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเรไลก็ยังมีทริคดีๆนะคะในการไหว้พระสังฆจายที่ถูกต้องมาฝากแฟนๆรายการกันด้วยค่ะอันนี้เป็นทริคสำหรับคนที่อยากจะไหว้ที่บ้านหรือว่ามีองค์พระสังฆจายอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะหากใครค่ะมีพระสังฆจายที่บูชาอยู่ที่บ้านนะคะวิธีการไหว้พระสังฆจายที่บ้านก็คือเราจะต้องมีธูป3ดอกนะคะในการจุดกราบไหว้ทุกครั้งนะคะแล้วก็มีดอกไม้สีขาวหรือว่าเป็นดอกบัวก็ได้นะคะจำนวนประมาณ7ดอกนั่นเองนะคะเพื่อที่จะนำถวายนะคะและ3ค่ะการกราบไหว้ที่ดีนะคะควรกราบไหว้เช้าและก่อนนอนค่ะเพื่อเสริมเรื่องโชคลาภและเงินทองนะคะ ส่วน 4 ค่ะ เมื่อไหว้เสร็จแล้วเราต้องทำยังไง ให้ปิดทองที่บริเวณท้องพระสังกัจจาย อันนี้เป็นที่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพื่อที่จะทำให้เงินทองไหลมาเทมานั่นเองนะคะ และ 5 ค่ะ ขณะอธิษฐานขอพรองค์พระสังกัจจาย ให้ใช้มือขวาลูบที่ท้องเป็นวงกลมนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกาได้เลยค่ะ เชื่อว่าพรที่ขอนั้นจะได้สมหวังแล้วก็สำเร็จอย่างที่ขอค่ะ นี่คือทริคดีๆจากเรไรค่ะ และมาถึงช่วงสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ กับช่วงของฝากจากแฟนๆรายการเรไรให้โชคนั่นเองนะคะ EP นี้บอกเลยว่าทุกคนจะได้โชคกลับไปกันแน่นอนเลยค่ะ เรไรจะย้ำกันในทุกๆ EP เลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้เรไรพาทุกคนมาขอโชค ขอลาภขอตัวเลขกับท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ แต่ว่าท้าวเวสสุวรรณที่วัดแห่งนี้นะคะ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณที่วัดสังกระจายเถรนะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเป็นปางเสวยสุขที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ปางนี้เป็นปางที่จะมอบแต่ความโชคดี ความสมบูรณ์พูนสุขให้กับเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเสี่ยงเซียมซีรับโชครับตัวเลขไปด้วยกันวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเสี่ยงเซียมซีกันวันนี้เรไลมีเทียนที่อยู่ในมือนี้นะคะ เห็นไหมคะแฟนๆรายการ นี่เป็นเทียนหอมนะคะ เป็นเทียนหอมมงคลนะคะ เอาไว้จุดทำไม จุดไหว้พระ จุดไหว้องค์เทพต่างๆนะคะ ที่เราบูชาได้เลย เทียนนี้นะคะ ไร้ควันไม่มีฝุ่นอะไรแบบที่เป็นค่า PM ใดๆแน่นอนนะคะ ก็คือมีความหอมด้วย ก็คล้ายๆเทียนหอมเวลาเราจุดในห้องนอนนะคะ แต่เทียนอันเนี้ยสามารถจุดไหว้เทพไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ จุดได้นานถึง 3 ชั่วโมงขึ้นไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายตัวเลขนะคะ สามารถนะคะใน 5 นาทีค่ะ ก็จะมีตัวเลขออกมาที่เทียนนี้นะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะเลไลจะจุดทั้งเทียนหอมนะคะ ที่มีตัวเลขและ CMC ตัวเลขให้กับแฟนๆรายการเรไรให้โชคกันนะคะ ก็เอาเป็นว่า EP นี้ขอแทรกเทียนหอมมงคลนี้เข้ามาด้วยละกัน เพราะว่าตัวเลไลเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเทียนหอมมากๆ และเทียนหอมเนี้ย เรียกได้ว่ามีทั้งตัวเลขด้วยเหมาะกับสายมูแบบเรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไป CMC กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้นะคะเทียนมงคลนะคะเลไลก็ได้จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่า เทียนมงคลหรือว่าเทียนหอมที่มีตัวเลขนี้จะมีตัวเลขอะไรออกมา ให้แฟนๆรายการกันนะคะ และเดี๋ยวขอทีมงานเป็น CMC ของรายการเรไรให้โชคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขออนุญาตเป็นล้วงหรือว่าจับเลขเอานะคะ ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ ขอโชคขอลาภวันนี้ท้าวเวสสุวรรณปางเสวยสุข อ่ะตัวเลขแรกเลยค่ะทุกคน4ค่ะ เลขที่2นะคะ ต่อด้วยเลข2ค่ะ อีกหนึ่งเลข 426 เลขที่ได้วันนี้นะคะ CMC เรไรให้โชค เลข 4 เลข 2 แล้วก็เลข 6 ค่ะ ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเป็นเพียงของฝากจากเรไรเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอเทียนหอมมงคลอีก ว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะคะ ทุกคนคะ คลิปนี้ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเป็น EP แรกเลยนะคะที่แบบว่าได้นั่งเรือชมหิ่งห้อยเป็นท่องเที่ยวเชิงนิเวศแม่น้ำท่าว้าแบบอนุรักษ์นิยมนั่นเองค่ะตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าพวกเราทีมงานทั้งหมดแล้วก็รวมด้วยเรไรจะไปลงเรือชมหิ่งห้อยกันค่ะทุกคนแต่ก่อนไปนะคะเดี๋ยวมาสวัสดีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9นะคะกันก่อนเลยแล้วกันแล้วก็คุณพี่ผู้หญิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่เชิญทางนี้ก็ได้นะคะสวัสดีค่ะแฟนๆรายการเรไรให้โชคนะคะวันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาแนะนำเองเลยนะคะหนูอยากจะถามว่าวิธีแล้วก็การลงเรือที่ถูกวิธีแล้วก็การติดต่อนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต้องเตรียมเงินยังไงบ้างแล้วก็มีเรือแบบไหนบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คะ
ก็วิธีลงเรือนะครับ ก็มีติดต่อค่าลงเรือครับผม
เจ้าหน้าที่ตรงนี้เลยค่ะ
ท่านละ100 บาท
ท่านละ 100 บาทค่ะ
100 บาทเรือเราก็มีเรือพายกับเรือยนต์
มีเรือพายกับเรือยนต์มันไกลไหมคะ
กิโลครึ่งค่ะ
กิโลครึ่งทุกคน ดิตื่นเต้น
ไปกิโลครึ่งกลับกิโลครึ่งค่ะ
เนี่ยเห็นไหมตื่นเต้นนี่นึกว่าลงไปถึงปุ๊บพายเรือแบบ 2-3 ทีเก็บภาพลงโซเชียลปุ๊บแล้วถึงหิ่งห้อยเลยไม่ใช่นะคะใช้เวลา1
ไม่ใช่
กิโลก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะทีมงานพร้อมไหมคะ
กิโลครึ่งค่ะ
พร้อมนะคะแฟนๆรายการพร้อมไหมคะพร้อมนะคะอยากให้ EP เนี้ย ให้ทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้วัดสังกระจายเถรนะคะที่สุพรรณบุรีตำบลสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์เป็นการท่องเที่ยวนะคะเชิงอนุรักษ์นะคะก็มีความเป็นธรรมชาตินอกจากมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะมาขอพรกันแล้วก็ยังได้เที่ยวชมนะคะ
ตะเกียงสิ่งสำคัญค่ะคือไว้หัวเรือคือนำทาง
อ๋อ
เวลาเรือผ่านไปผ่านมาจะได้รู้ว่ามีสัญญาณว่าเรามีนักท่องเที่ยวไป
แสดงว่ามืดจริงค่ะทุกคนของแท้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เขาจะมีตะเกียงเตรียมไว้ให้นะคะมีเรือทั้งเรือยนต์และเรือพายนะคะเตรียมไว้ให้และที่ถืออยู่เนี่ยมีพัดให้ด้วย
ตะเกียง อุปกรณ์สำคัญค่ะ
เผื่อร้อนค่ะเผื่อร้อนไม่ใช่อันนี้คือเป็นที่ระลึกนะคะของทางวัด นี่ค่ะ มีชูชีพนะคะรับรองว่านักท่องเที่ยวนะคะสายบุญทุกคนนะคะที่มาที่นี่ปลอดภัยแน่นอนค่ะและดูค่ะความอบอุ่นจากเรียกได้ว่าชาวบ้านนะคะหรือว่า เจ้าหน้าที่ของทางวัดรวมถึงวันนี้อบอุ่นมากเพราะว่ามีผู้ใหญ่บ้านมาด้วยนะคะอบอุ่นมากเลยค่ะแล้วท่าเรือก็ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้มืดนะคะแล้วก็เป็นแพที่ใหญ่มากๆแล้วก็เรือก็ทันสมัยด้วยค่ะทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะไปกันเลย มีขนมขายด้วยเป็นแพเลยค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้ค่ะเราอยู่ร้านค้าที่เป็นแพนะคะนี่เป็นร้านที่2จุดที่2เลยนะคะในระหว่างทางที่เราล่องเรือชมหิ่งห้อยมานะคะเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดทั้ง2อย่างนั่นก็คือน้ำอ้อยคั้นสดนะคะหวานๆเลยค่ะแล้วก็ยังมียาดองนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบใส่เมานะคะก็มีเหมือนกันนะคะก็จะมีแบบจุดขายอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาขอบคุณค่ะขวดละ10 บาทค่ะคั้นสดน้ำอ้อยสุพรรณบุรีค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะชิมสดๆเลยนะ ยังไม่ทันกลืนเลย คือกลิ่นอ้อยสดๆจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวซื้อกลับบ้านไปฝากแม่เลยนี่อร่อยมากค่ะนี้น่าจะเป็นน้ำแดงนะคะทุกคนหรือไม่ก็กระเจี๊ยบสดๆนะคะอันที่กินเนี่ยบอกเลยนะคะไม่ใช่ความมึนเมาแต่อย่างใดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะบางทีการดื่มสิ่งพวกนี้เข้าไปมันก็ช่วยในร่างกายให้มีแบบความอบอุ่นร้อนบางทีก็ช่วยระบบข้างในหลายๆอย่างได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะแต่หนูไม่เคยกินนานมากแล้วเมื่อก่อนแม่เคยดองให้กินอยู่เหมือนกันชิมไปพร้อมกันไหมคะเดี๋ยวขอคนละครึ่งกับทีมงานแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องนุชบ้างค่ะน้องนุช กึบกึมกึบกึบกึบเอ้ยกึบกึมกึบกึบกึบเราได้กลับบ้านด้วยค่ะทุกคนนี่ค่ะขวด เท่านี้ค่ะเอาไปกินเพื่อเป็นยารักษานะคะบำรุงภายในร่างกายนะคะเราเป็นผู้หญิงก็ต้องมีบ้างนะคะและทริปนี้ค่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะกับการนั่งเรือชมหิ่งห้อยนะคะบอกเลยว่า feel แบบว่าโอ้โห very good เลยค่ะทุกคนคือดีมากๆเลยค่ะบอกเลยว่าเป็น unseen มากๆนะคะซึ่งหาชมได้ยากมากๆแล้วนะคะในยุคสมัยนี้นะคะเป็นหิ่งห้อยที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆร้านค้าวิถีของชาวบ้านจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นิคมนะคะที่นั่งอยู่ด้านหลังเรไรนะคะแล้วก็พี่เจียมนักพายนะคะ แชมป์โลกค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้ได้พาเลไลได้ทัวร์ลงเรือพายอันนี้นะคะจริงๆเลไลกลัวมากๆแต่วันนี้โอ้โหพายนิ่มมากๆเลยค่ะอยากจะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะก็อยากจะเชิญชวนเหมือนเดิมค่ะทุกคนมันฮีลใจจริงๆแล้วมันก็ดีจริงๆค่ะไม่ได้แบบสร้างภาพหรืออะไรเลยนะคะพูดออกมาจากใจว่าอยากให้ทุกคนที่มาเที่ยวสุพรรณนะคะเลยมาเที่ยววัดสังฆจายเถรกันนะคะที่นี่ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพระสังฆจายองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะใครชอบความ ศักดิ์สิทธิ์เมตตามหานิยมนะคะโชคลาภมาขอพรกันนะคะแล้วก็ได้ชมหิ่งห้อย วิถีชีวิตชาวบ้านแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงนะคะกับเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยที่อยู่ภายในวัดนะคะแล้วก็มีชูชีพให้ใส่ด้วยนะคะก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเจอกันใหม่ EP หน้านะคะขอบคุณค่ะ
ไหว้พระทุกวัดว่ามันต้องเป็นวันของฉันจะใกล้ไกลไม่เคยหวั่นที่ไหนพึงได้ไปหมดเป็นคนที่มูเตลูฟังอยู่ในเลือดทุกหยดตัวไหนมาแรงแม่พร้อมจดไม่เคยสลดไม่มีท้อ ดวงคนละมันจะฟังห้ามไว้ยังไงแล้วก็คงไม่ฟังรางวัลที่หนึ่งเขาแบบจังๆนี่นั่งรอลุ้นได้เลยดวงคนละมันจะเฮงไม่ต้องกุ้งต้องเกรงแค่นั่งเฉยๆเตรียมไปขึ้นเงินได้เลยเศรษฐีไม่ปรากฏตัว